Phantom Blade หนึ่งใน IP ที่อยู่มานานไม่ต่ำกว่า 15 ปีในประเทศจีน ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำให้ซีรีส์นี้เป็นที่รู้จักของเกมเมอร์ทั่วโลกมากยิ่งขึ้น ด้วยการที่ทางผู้พัฒนาอย่าง S Game ได้ทำการเข็นเกมนี้ออกมาเปิดให้บริการในรูปแบบ Free to Play บนโทรศัพท์มือถือ และสามารถ cross-play กับ PC รวมไปถึง PlayStation 5 ได้ และแน่นอนนะฮะสื่อใหญ่อย่าง IGN ยังรีวิวตัวเกมออกมาในเกณฑ์ดีด้วย แล้ววันนี้พวกเรา Online Station ก็ขอแนะนำให้รู้จักกับ Phantom Blade Executioners ด้วยคลิปรีวิวคลิปนี้กันบ้างครับผม สำหรับ Phantom Blade Executioners นั้นจะมี setting ของโลกจอมยุทธจีนครับ แต่มันไม่ใช่โลกของจอมยุทธจีนปกตินะฮะ เพราะคำจำกัดความที่ทางผู้พัฒนาให้ไว้ก็คือ นี่คือแนว Kung Fu-Punk ครับ ใช่ฮะ หลักๆแล้วเราจะคุ้นชินกันดีกับสไตล์ของความเป็นจอมยุทธในโลกกำลังภายในหรือพงศาวดารจีนถูกไหมครับ ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์อาวุธ แต่พอมันผสมผสานกับความเป็นวิทยาศาสตร์จักรกลความ dark และความหลุดโลกเข้าไป มันก็เลยออกมาเป็น concept art ของเกมเกมนี้นี่เอง
The letter was from Tang Bing, the only daughter of the master of the Tang clan.
เรื่องราวของเกมนั้นนะฮะจะว่าด้วยเหล่าตัวละครที่ต้องออกทำภารกิจกำจัดความชั่วร้ายจาก Forbidden Art ซึ่งเปรียบเสมือนกับเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สายมืดครับที่เปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นสิ่งใหม่ ไร้จิตวิญญาณ มีความวิปลาสและผิดมนุษย์ ซึ่งสิ่งนี้นะครับมันกำลังกัดกินทั้งชีวิตและจิตวิญญาณไปทั่วทั้งดินแดน เรานะฮะในฐานะหน่วยพิเศษที่เรียกว่า The Organization มีจุดเป้าหมายเดียวคือกำจัดต้นตอของ Forbidden Art นี้ให้จงได้ โดยผู้เล่นนะครับจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆ ผ่านหลากหลายตัวละคร รวมไปถึง cutscene CG เจ๋งๆ ที่มีให้ดูตลอดทั้งเกม ขอเริ่มที่กราฟิกกันก่อนนะครับผมด้วยความที่ตัวเกมนั้นจะลงให้กับแพลตฟอร์มยอดนิยมนะฮะอย่างสมาร์ทโฟน จึงต้องออกแบบกราฟิกและงานภาพให้ออกมาเหมาะสมกับแพลตฟอร์มมือถือด้วย ซึ่งนั่นก็คือสไตล์ 2D แบบการ์ตูนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สามารถทำให้สวยงามแต่ไม่กินสเปคได้ และอาศัยการเล่น layer นะครับซ้อนเพื่อเพิ่มมิติของฉาก ดังนั้นถ้าหากจะเทียบด้วยมาตรฐานเกม 2D เดินลุยด้านข้างที่มีอยู่ในตลาดแล้วนะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยสดงดงาม สวยคมอยู่ครับ จะเสียอย่างเดียวก็คือพวกเอฟเฟกต์นะครับ ฟุ้งฟิ้งต่างๆ ที่มันพุ่งออกมา เพราะบรรดา skill สุดอลังการหลายๆ ครั้งเนี่ย มันอาจจะทำให้ดู object item นะครับ หรือว่าแยกตัวละครได้ยากไปเสียหน่อย แต่โดยรวมแล้วนะฮะมันดีเลยฮะมันไม่ได้แย่เลย อย่าง performance บนแท็บเล็ตของผมนะฮะราคาต่ำหมื่นนี่ก็สามารถแตะ60 เฟรมได้ด้วยนะฮะส่วนบน PC แน่นอนไม่มีปัญหาครับลื่นหัวแตก
A fellow brother said Tang Li appeared with 8 arms.
ถึงแม้ในเกมนี้นะฮะอาจจะไม่ใช่เกมระดับ Triple A แต่ก็มีการใส่เสียงพากย์เข้ามานะครับ ทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นครับ ดังนั้นใครชื่นชอบสำเนียงภาษาไหนก็เลือกกันได้ตามสะดวก ส่วนพวกเสียงเพลงนะครับบรรยากาศฝนตกอะไรพวกนี้ตลอดจนเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะก็ทำออกมาได้ตามมาตรฐานนะครับ และที่สำคัญเพลงประกอบนี่โอ้โหค่อนข้างใช้ได้สื่ออารมณ์ได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ มาถึงเรื่องสำคัญอย่าง gameplay กันบ้างครับ ถ้าจะให้จำกัดความง่ายๆสำหรับ Phantom Blade Executioners มันคือเกมแอคชั่นเดินลุยด้านข้าง ที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนิดนึงครับ เราจะได้บังคับตัวละคร1ตัว วิ่งไปมาฟาดฟันศัตรูนะครับที่มีอยู่เพียบภายในฉาก ดังนั้นนะครับตัวเกมจึงเหมาะกับผู้เล่นที่ชื่นชอบความท้าทาย เพราะการเคลื่อนไหวของตัวละครเรานะครับรวมไปถึงศัตรูนั้นเนี่ยค่อนข้างเร็วครับผู้เล่นจะต้องคำนึงถึงพลังชีวิตของตัวละคร การออกท่าหรือ skill ต่างๆ การกระโดดการพุ่งหลบการป้องกันนะครับ ซึ่งไอ้ป้องกันเนี่ยถ้าหากกดให้ถูกจังหวะนะฮะมันก็จะเป็นการ parry ที่ให้ผลลัพธ์สุดคุ้ม ไม่ต่างจากเกมแอคชั่นอื่นๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานพอสมควร แถมเรื่องที่ผมต้องพูดในส่วนถัดไปนี่โอ้โหค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็คือเรื่องของ skill combo และ Phantom ครับ ซึ่งถือเป็นระบบหลักของเกมที่ทำให้ทุกตัวละครของเกมนี้มีหลากหลายสายการเล่นนั่นเอง ขอเริ่มที่เรื่องของ skill กันก่อนนะครับ เพราะเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว เอาง่ายๆเลยก็คือเกมนี้ครับ ทุกตัวละครที่เราเล่นนั้นเนี่ยจะมี skill ให้เลือกใช้งานเยอะมาก แถมแบ่งเป็นสายการเล่นที่ค่อนข้างชัดเจนด้วย เช่นสายจู่โจมสายแท้งอะไรแบบนี้นะครับ หรือสายเวทมนต์อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปนะฮะ บาง skill เป็นการฟันออกไปด้านหน้า บาง skill เป็นการกระโดดและปล่อยพลังลงมาด้านล่าง บาง skill ก็เป็นการพุ่งแทงนะครับเพื่อเคลื่อนย้ายตำแหน่งตัวเอง ดังนั้นนะครับการจะนำมาเรียงต่อกันเป็น combo จึงต้องคำนึงถึงความต่อเนื่องของ skill ด้วยนั่นเองครับมาถึงเรื่องของ combo กันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชุดนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นอย่างเราจะต้องอ่านนะครับ หรือดูลักษณะการใช้งานของ skill ให้เข้าใจเสียก่อนนะฮะ อย่างเช่นครับ สมมุตินะครับมี skill หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น skill การพุ่งโจมตี มันจะทำการเพิ่มพลังให้กับเรา 1 หน่วย และเมื่อเราใส่ลง slot combo ไปนะครับ มันก็จะมีตัวเลขเขียนว่าบวก1กำกับอยู่ที่ skill ครับ แต่ก็จะมีบาง skill นะครับที่มีตัวเลขเขียนว่า-2นะครับเมื่อติดตั้งลงมา เอาง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนกับ skill ที่มีไว้ gen พลังงาน และ skill สุดแรงที่กินพลังงานไปนั่นเอง ดังนั้นผู้เล่นจะต้องจัด combo ให้เหมาะสมกับพลังงานของแต่ละ skill นะครับ เพราะถ้าหากพลังงานมันไม่เพียงพอนะครับ เช่นบวก1บวก1ลบ3อะไรเงี้ยมันไม่พอถูกไหมครับผมมันก็จะใช้งานได้ไม่เต็มที่ หรือว่าติดขัดไปนั่นเอง ทั้งนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยก็สามารถอ่านความสามารถหรือเงื่อนไขของ skill ได้ในหน้า skill นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาใส่เพื่อดูในหน้า combo ให้เสียเวลาครับ มาถึงเรื่องของกาชาหรือว่า Phantom นะครับ ในเกมนี้จะมีสิ่งที่ช่วยให้เราเก่งขึ้นได้อีกอย่างนั่นก็คือ Phantom นะฮะ โดยภูตผีเหล่านี้นะครับจะได้มาด้วยการเปิดกาชา เมื่อเราได้เหล่า Phantom มาแล้วก็จะสามารถเอามาติดตั้งลง skill นะฮะในหน้า combo ที่เราจัดเอาไว้ได้ การทำงานของมันก็คือเมื่อเรากดใช้ skill ใด ๆ ก็ตามที่มี Phantom เนี่ยติดตั้งอยู่ ความสามารถของ Phantom ตนนั้นๆนะครับก็จะทำงาน ซึ่งความสามารถก็มีหลากหลายมากมายนะฮะตั้งแต่พื้นฐานเลยอย่างเสริมความรุนแรงของ skill หรือเป็น buff นะครับที่ก็มีให้เลือกเยอะนะฮะบ้างก็เป็นอาวุธออกมาเลยลอยอยู่ข้างๆนะครับหรือสร้างพื้นที่ damage อะไรแบบนั้นก็มีนะครับแต่นี่แน่นอนทีเด็ดเลยก็คือออกมาเป็นตัวเป็นๆนะครับเดินมาช่วยสู้อะไรแบบนั้นเลย สุดท้ายนะครับเหล่า Phantom เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นตามระดับความหายากนะฮะตัวระดับสูงบางตัวนะฮะก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับแนวทางที่เราจะเล่นเสมอไปนะครับแถมมันยังกินพื้นที่สล็อตในการติดตั้งด้วย ดังนั้นครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องจัดสรรอะไรแบบนี้ให้ดีครับในช่วงแรกๆของการเล่นเกมนี้เราอาจจะใส่ตัวระดับสูงๆได้เพียงแค่ตัวเดียว และช่องที่เหลือนะครับก็ไปใส่ตัวที่ระดับต่ำลงมา ซึ่งกินสล็อตน้อยกว่าอะไรแบบนั้น เพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับ นอกจากนี้นะฮะ Phantom หลายๆตัวยังสามารถใส่คู่กับอีกตัวนะฮะตามเงื่อนไขเพื่อรับความสามารถเพิ่มเติมได้อีกด้วยเป็น combo อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะฮะผมจะพูดประโยคนี้อีกครั้งนะครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องจัดสรรให้ดีนะครับทั้ง combo skill และก็ Phantom ครับ สุดท้ายนะครับคือระบบปลีกย่อยที่ผมคงขอพูดแค่ย่อๆนะฮะเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินครับ อย่างเช่นไอเทมสวมใส่นะครับที่จะได้มาจากทั้งการซื้อในร้านค้าและการ drop จากศัตรู และผู้เล่นอย่างเราๆนะฮะก็ต้องมาจัดแจงอุปกรณ์เหล่านี้ให้เหมาะสมกับ skill เช่นกันนะครับเพราะไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยจะมี stat นะครับหรือค่าสถานะที่แตกต่างกันออกไป บางชิ้นเสริมความแรงให้กับบาง skill แต่ถ้าหากเราไม่ได้ติดตั้ง skill นั้นมา ก็อาจจะไม่คุ้มค่าถ้าเราสวมใส่ไอเทมชิ้นนั้นเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังมี quest หลัก quest ย่อยให้ทำนะฮะให้สำรวจ และก็ยังมีการเก็บสะสมวัตถุดิบเพื่อมา craft เป็นอาหาร กินเพื่อ buff นะครับก่อนออกลุยอะไรแบบนี้ก็มีอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเกมแอคชั่น RPG เล่นฟรี ที่มีระบบเยอะแยะมากมายนะครับผสมกับเนื้อเรื่องสุด dark และมีอะไรให้ทำจนไม่เบื่อเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ Phantom Blade Executioners ถือเป็นเกมกาชาที่มีความลึกอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของระบบ ในช่วงแรกผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับระบบเกมสักหน่อยนะครับ ซึ่งพอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันก็จะไหลไปเองจนลืมเวลานะครับเช้าเลย เล่นกันไปยาวๆนะครับสุดเพลิน ตัวละครก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับทั้งหลากหลายตัวและหลากหลายสายการเล่นด้วย เนื้อเรื่องก็ใช้ได้นะครับแถมยังมี cutscene ดีๆ CG สวยๆให้ดูด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีการพากย์เสริมเข้ามาอีก ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับพวกเราออนไลน์สเตชันขอให้คะแนนเกมนี้ไปที่ 8 คะแนนครับ ขอห่างนิดๆหน่อยๆก็คือระบบที่อิงกับดวงมากไปหน่อยนะครับ มันเลยกลายเป็นการ grinding แบบไกลๆนะครับที่ทำให้ต้องลงด่านเดิมซ้ำๆอะไรแบบนั้น แล้วก็ปัญหาการทับซ้อนของหลาย layer นะครับ พวกตัวละครนั่นนู่นนี่ที่เราเรียกออกมาอะไรพวกนี้ครับ รวมไปถึงศัตรู มันยุบยับยุ่งยากดูยากดู object แยกยากไปหน่อยอะไรแบบนั้นนั่นเอง ซึ่งมันก็กลายเป็นมีผลต่อ gameplay ไปโดยปริยายนะครับ ส่วนที่เหลือก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องเติมเพื่อให้เก่งอะไรขนาดนั้น เป็นเกมฟรีที่มีความท้าทายแอคชั่นสนุก และให้อิสระกับผู้เล่นพอสมควรเลยนะครับ ก่อนจากกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว สวัสดีครับ